ตอนนี้ภายในเทิงอารามของวัดรวฮนังลีเฮาแมนได้ติดดอกไฟละเดอติดดอกไฟใหญ่เป็นดอกไฟสปอตไลท์ความหมายของดอกไฟสปอตไลท์นี้แม่นบ่ได้เปลี่นดอกไฟมนแต่จะอยู่ในเครือข่ายของสปอตไลท์คือเป็นดอกไฟเป็นลายดอกไม้เป็นดอกไฟมนเวลาเฮาไทแล้วกลางคืนซึ่งบอกความงามของเพิ่นนั้นจะเป็นรัศมีความงามออกมาตาะกับลายหลวงพระบางของยูเทิงอาราที่ีฮาดอกไฟนี้ยังบ่ทันมีเจ้าสัทธาเพื่อว่าญยตดโยมผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะ่วมโมทนาเป็นเจ้าสัทธา ดอกไฟนี้แม่นเฮียงเซินจนเจริญพรเดอตอนนี้กําลังเล่งมือการบูรณะอารามของวัดห้วดังรีทีเฮาทั้งเสาของอารามก็เแมนได้ฟอกแล้วยังแต่่าอยู่ทางข้างและอยู่ทางทึงที่คุูบาไตาไฟนั่นกระแมนเปลี่นดอกไฟสปอตไลท์ที่หากระติดตั้งแล้วดอกไฟสปอตไลท์นี้ที่ได้เอาขึ้นมาเติมเป็นดอกไฟมนร่วมธงหมดก็มีอยู่แปดดอกเป็นดอกไฟใหญ่แม่นจะใส่อยู่ระหว่างกลางและทางแคมเบองซ้ายขวาของอารามวัดทีเฮา อยู่ทางเทิงอารามที่กูบาศีอยู่ดีแม่นอยู่ทางหน้าประธานใหญ่หากติดตั้งแล้วในเมื่อวานมือซื้อนี้ราคาของดอกไฟสปอร์ตไลท์ดอกไฟโมเนิการาคาของเพิ่นเป็นเงินบาทกระแมน2,700บนทถ้าวบาทวตกเป็นเงินกีบมาฮากรแม่นตกอยู่1ล้าน75พันกีบอนุมตนาสาธุนำสัทธาญ,ญโยมเดอผู้ใดที่อยากจะห่วมอนุมตนาขอให้ฮุ่งให้เฮืองให้จเจริญฮุ่งเฮืองคือกับดอกไฟสวยสดงดงาม เป็่ลัศมีอลาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเมื่ทุกคน